สวัสดีครับผมพบกับผมในช่วง อ่านสามก๊กให้ฟัง มาเริ่มกันเลย หัวข้อบทที่ 16 หมอฮัวโตและหมอกวนลอ ฮัวโตเป็นหมอเอกทางผ่าตัด กวนลอเป็นเอกทางหมอดู ทั้งสองหมอมีชื่อเสียงโด่งดังว่าซื่อตรงต่อวิชาชีพของประชาชน เป็นข้อใหญ่ หมอฮัวโตเป็นคนรูปงาม หนวดเครางาม เชี่ยวชาญการรักษาโรคโดยใช้สมุนไพร ใช้เข็มจี้และใช้การผ่าตัด วิชาผ่าตัดซึ่งหมอฮัวโตริเริ่มขึ้นนั้น ทำให้ประชาชนพิศวง และเลื่องลือกันไปทั่ว โรคที่รักษาด้วยยาไม่หาย หมอฮัวโตจะให้คนไข้กินยาซึ่งประกอบด้วยกัญชา จนมึนเมาไม่ได้สติแล้วจึงทำการผ่าตัด ขจัดโรคร้ายให้สิ้นไป แล้วเย็บแผลแต่งแผลรักษาแผลในเวลา1 เดือน หรือไม่ถึงเดือนคนไข้ก็จะหายเป็นปกติ ครั้งหนึ่งหมอฮัวโตเดินผ่านไปข้างเรือน หลังหนึ่ง ได้ยินเสียงคน ครวญครางด้วยความเจ็บปวดอยู่บนเรือนนั้น หมอบอกได้ว่าเจ็บด้วยโรคพยาธิ รบกวนลำไส้ จึงขึ้นไปตรวจอาการดู แล้วให้เอากระเทียมตำคั้นน้ำกิน คนไข้อาเจียนมีพยาธิหลุดออกมาด้วย ความเจ็บปวดอันตรธานหายไป อีกครั้งหนึ่ง ตันเต๋งเจ้าเมืองกังเหลง เจ็บที่หัวใจทรมานมาก ไม่เป็นอันกินอันนอน ผอมแห้งหน้าเหลือง จึงให้เชิญหมอฮัวโตมารักษา หมอฮัวโตประกอบยาให้กินขนานหนึ่ง อาเจียน ขับพยาธิหัวแดงออกมาเป็นอันมากความเจ็บปวดสิ้นไป ตันเต๋ง ประหลาดใจถามว่าเหตุใดจึง เกิดพยาธิเช่นนี้แก่ข้าพเจ้า หมอฮัวโตตอบว่าท่านชอบเอาเนื้อดิบปลาดิบมาพล่ากินอยู่เสมอ พยาธิติดมากับของดิบทิ้งไข่ไว้ในร่างกายมาก ข้าพเจ้าเยียวยารักษาท่านได้เพียงครั้งเดียว อีก3 ปีพยาธินี้จะกำเริบขึ้นอีก และไม่มียาใดระงับมันได้ ขอท่านเร่งระวังตัวให้จงดี ต่อมาอีก3 ปี ตันเต๋งก็ถึงแก่กรรมโดยโรคพยาธิที่หมอฮัวโตบอกไว้นั้น ครั้งหนึ่ง ชายคนหนึ่งเป็นฝีหัวใหญ่ที่ระหว่างคิ้ว เจ็บปวดทุรนทุราย เหลือที่จะพรรณนา จึงไปเชิญหมอฮัวโตมารักษา หมอฮัวโตตรวจดูแล้วบอกว่ามีนกดิ้นอยู่ข้างใน ใครๆฟังแล้วหัวเราะ นึกว่าหมอฮัวโตพูดเล่น หมอฮัวโตจึงใช้มีดผ่าฝีนั้นออกมา นกกระจอกตัวหนึ่งบินปลอไปต่อหน้าต่อตา ความเจ็บปวดทั้งหลายก็หายไป อีกครั้งหนึ่งชายคนหนึ่งถูกสุนัขกัดหัวแม่เท้า แล้วเกิดเนื้องอกย้อยออกมาสองก้อน ก้อนหนึ่งเจ็บอีกก้อนหนึ่งคัน หมอฮัวโตตรวจดูแล้วบอกว่า ก้อนที่เจ็บมีเข็มอยู่ข้างในหลายเล่ม ก้อนที่คันมีเม็ดผลไม้สองเม็ด เมื่อผ่าออกดูแล้วก็สมจริงดังพูด คนทั้งหลายพากันสรรเสริญว่าหมอฮัวโตเป็นหมอเทวดา หมอฮัวโตมีชื่อเสียงยิ่งใหญ่ เมื่อได้ไปรักษาจิวท่าย นายทหารเอกของกังตั๋งสมัยซุนเซ็ก พี่ชายของซุนกวนยังเป็นเจ้าเมืองอยู่ ครั้งนั้นจิวท่ายกับซุนกวนทำหน้าที่รักษาเมืองอ้วนเซีย คืนหนึ่งมีโจรป่ายกเข้าปล้นเมือง พวกโจรเข้ารุมแทงจิวท่ายจนพลัดตกจากหลังม้า จิวท่ายใช้ทวนสู้ป้องกันตัวและซุนกวน แล้วจับม้าของพวกโจรได้ตัวหนึ่ง ขับหนีออกมาจากเมืองไปได้ พอดีซุนเซ็กส่งทหารมาช่วยต่อสู้กู้เมือง ขับไล่พวกโจรหนีไปหมดจิวท่ายถูกแทงอย่างฉกรรจ์ถึง10 แผล อาการล่อแร่ ซุนเซ็กให้ไปตามหาหมองีฮ่วนมารักษา หมองีฮ่วนตรวจอาการแล้วส่ายหน้าบอกว่า อาการสาหัสอย่างนี้ ข้าพเจ้ารับรักษาไว้ไม่ได้ ต้องไปเชิญหมอฮัวโตมาช่วยถึงจะรอด ขณะนั้นหมอฮัวโตมารักษาประชาชนที่เจ็บป่วยอยู่ ณ เมืองไพก๊ก ซุนเซ็กจึงให้ทหารรีบไปตามตัวมาโดยฉับพลัน หมอฮัวโตตรวจอาการของจิวท่ายแล้ว บอกว่าท่านอย่าวิตกเลย ข้าพเจ้าจะช่วยชีวิตจิวท่ายไว้ให้จงได้ แล้วหมอฮัวโตลงมือผ่าตัดและเย็บแผล แต่งแผลรักษาแผลอยู่เป็นเวลา1 เดือน จิวท่ายก็หายเดินเหินเป็นปกติ และกลับเข้ารับราชการได้ตามเดิม ซุนเซ็กจึงดำริจะแต่งตั้งให้หมอฮัวโตเป็นหมอหลวงอยู่ในกังตั๋ง หมอฮัวโตไม่ยอมรับตำแหน่ง บอกว่าหน้าที่ของหมอต้องรักษาประชาชนทั่วไป จะอยู่ประจำที่ใดประเทศใดนั้นมิได้ ถึงใครเป็นมิตรหรือศัตรูก็ไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าถ้าเจ็บมาหมอต้องรักษาให้ทั้งนั้น แล้วหมอฮัวโตก็เดินออกไปจากเพื่อไปรักษาที่อาณาจักรอื่นๆต่อไป ครั้นเมื่อกวนอูได้เป็นเจ้าเมืองเกงจิ๋ว เมืองอ้วนเซียตกเป็นของโจโฉ กวนอูยกทัพเข้าชิงเมืองนี้จากโจโฉ ถูกทหารโจโฉ500 คนใช้เกาทัณฑ์ยิงขับไล่ กวนอูหลบไม่ทัน ลูกเกาทัณฑ์ถูกไหล่ขวา จากตกจากหลังม้า ทหารต้องช่วยประคับประคองกลับเข้าค่าย ลูกเกาทัณฑ์นั้นอาบด้วยยาพิษ กำซาบไปถึงกระดูก กวนอูเจ็บปวดเป็นกำลังยกแขนไม่ขึ้น แขนบวมใช้การไม่ได้ บรรดานายทหารทั้งหลายเห็นว่าขืนหักหาญเข้าชิงเมืองอ้วนเซีย กวนอูคงไม่รอดกลับไป จึงเข้าไปหากวนอูให้ขอให้เลิกทัพกลับเกงจิ๋วรักษาตัวจนกว่าจะหายป่วยแล้วค่อยกลับมาสู้รบกันใหม่ กวนอูได้ฟังดังนั้นก็โกรธ ตอบว่าเวลานี้เราใกล้จะยึดเมืองอ้วนเซียได้แล้ว ข้าพเจ้าต้องการตีตะลุยขึ้นไปให้ถึงเมืองฮัวโตราชธานี เพื่อจับโจโฉฆ่าเสีย ไฉนพวกท่าน จงมีความย่อท้อ เห็นข้าพเจ้าเจ็บป่วยนิดเดียวก็คิดจะเลิกทัพกลับเสียแล้ว พวกท่านทำเช่นนี้ ประสงค์จะให้ทหารทั้งปวงเสียขวัญหรือ บรรดานายทหารสุดที่จะขัดขืนได้ต้องถอยห่างออกมาไม่กล้าพูดอะไรอีก ต่างปรึกษาหารือกันว่ามีหมอดีที่ไหนที่จะช่วยกวนอูให้หายโดยเร็ว แล้วส่งทหารไปเสาะหาทั้งใกล้และไกล วันหนึ่งมีเรือใบลำเล็กเข้ามาสู่ค่ายกวนอู มีชายคนหนึ่งสวมเสื้อหลวมๆ สวมหมวกสี่เหลี่ยม ในมือถือกระเป๋าสีดำขนาดย่อมเข้ามาขออาสารักษากวนอู จึงนำทหารไปพบกวนเป๋งบุตรชายกวนอู กวนเป๋งถามว่าท่านชื่ออะไรมาจากไหน ชายคนนั้นตอบว่าข้าพเจ้าคือหมอฮัวโต มาจากเมืองเจากุน ได้ทราบว่าบิดาของท่านถูกเกาทัณฑ์ยิงอาบยาพิษ ข้าพเจ้าจะรับรักษาให้กวนเป๋ง ข้าพเจ้าจะรับรักษาให้ กวนเป๋งดีใจทำความเคารพและย้ำถามว่าท่านคือหมอที่รักษาจิวท่าย นายทหารเอกของกังตั๋งใช่หรือไม่ หมอฮัวโตตอบว่าใช่ กวนเป๋งจึงรีบพาหมอฮัวโตเข้าไปพบกวนอู ขณะนั้นกวนอูนั่งเล่นหมากรุกอยู่ แม้จะเจ็บปวดแขนสักเพียงใด ก็แสร้งทำเป็นไม่ใยดี หวังจะให้ทหารทั้งปวงมีกำลังน้ำใจที่จะสู้คึก พอแลเห็นหมอฮัวโต กวนอูยินดีนัก เชิญให้นั่งในที่อันมีเกียรติ เชิญให้รับประทานน้ำชา แล้วจึงให้หมอฮัวโตตรวจแขน หมอฮัวโตตรวจโดยละเอียดแล้ว บอกกวนอูว่ายาพิษบนหัวลูกเกาทัณฑ์เป็นยาพิษอย่างแรง เรียกว่าหัวดำกำลังซาบเข้ากระดูก ถ้ารักษาไม่ดีแขนนี้จะพิการตลอดชีวิต กวนอูถามว่าท่านรับ จะรักษาได้หรือไม่ หมอฮัวโตตอบว่าได้ แต่เกรงว่าท่านจะทนไม่ไหว กวนอูหัวเราะแล้วว่า ความตายข้าพเจ้ายังไม่กลัว จะมากลัวท่านรักษาแขนมีหรือ ข้าพเจ้าเห็นว่าการตายคือการกลับบ้านเก่าเท่านั้นเอง หมอฮัวโตจึงว่าข้าพเจ้าจำเป็นต้องสวมปลอกรัดแขนท่าน ไว้กับต้นเสา แล้วใช้ผ้าปิดตาท่านใด แล้วใช้ผ้าปิดตาท่านมิให้เห็นข้าพเจ้าทำการ ข้าพเจ้าต้องเอาผ่าเอาเนื้องอกเนื้อร้ายออก ข้าพเจ้าแล้วขูดกระดูกมิให้ยาพิษเหลืออยู่ เสร็จแล้วจึงจะเย็บแต่งแผลและรักษาแผลให้ท่านจนหาย กวนอูหัวเราะแล้วว่าข้าพเจ้ายอมให้ท่านทำแก่ข้าพเจ้าได้ทุกอย่าง ขอแต่อย่าปิดตาและสวมปลอกรัดแขนให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอยากดูและทนเจ็บได้ เมื่อกวนอูเลี้ยงหมอฮัวโตจนอิ่มหนำสำราญ สบายอกสบายใจดีแล้ว ก็เรียกสุรามาดื่ม พอมึน จึงยื่นแขนขวาไปให้หมอฮัวโตผ่าตัด ส่วนมือซ้ายเดินหมากรุกเล่นต่อไป หมอฮัวโตเตรียมมีดและอ่างน้ำเสร็จแล้ว จึงร้องห้ามว่าท่านอย่าเพิ่งเล่นเลย ข้าพเจ้าจะลงมือผ่าตัดแล้ว ครับกวนอูตอบว่าท่านจะทำอะไรก็ทำไป ข้าพเจ้ายอมให้ท่านทำตามสบาย ไม่ต้องกลัวข้าพเจ้าเจ็บ หมอฮัวโตจึงลงมือผ่าตัดกรีดเนื้อแหวะลงไปถึงกระดูก เห็นกระดูกทราบยาพิษ สีซีด จึงขูดยาพิษออกจนหมดเกลี้ยง บรรดานายทหารที่นั่งล้อมกวนอู เสียวไส้นักดูไม่ได้ ส่วนกวนอูนั้นนั่งเล่น หมากรุกเฉยอยู่นานๆดื่มเหล้าเสียหนึ่งจอก ไม่แสดงปฏิกิริยาว่าเจ็บปวดอย่างใดเลย เมื่อหมอฮัวโตเย็บแผลแต่งแผล เสร็จแล้วกวนอูลุกขึ้น ยืดแขนยืดขาไปมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส พลางว่าแขนนี้ใช้การได้ไม่เจ็บปวดอีกแล้ว จึงสรรเสริญหมอฮัวโตว่าเป็นหมอเทวดา หมอฮัวโตก็สรรเสริญกวนอูว่า ข้าพเจ้ารักษาคนเจ็บมามากมายนับจำนวนไม่ถ้วน ยังไม่เคยเห็นใครอดทนอย่างท่านเลยสักคนเดียว ท่านนี้เป็นเทวดามาเกิดโดยแท้ กวนอูจึงจัดโต๊ะเลี้ยงอาหารเป็นเกียรติแก่หมอฮัวโตอย่างสูง แล้วมอบเงิน100ตำลึงเป็นรางวัล หมอฮัวโตไม่รับ บอกว่าข้าพเจ้าตั้งใจมารักษาพยาบาลให้ท่านเอง ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ในคุณงามความดีในคุณธรรมความดีของท่าน หาใช่ปรารถนาจะต้องการ รางวัล รางวี่รางวัลใดๆ ไม่กวนอูเสนอให้ ตำแหน่งราชการเมืองเกงจิ๋วแก่หมอฮัวโตอีก หมอฮัวโตก็ไม่รับ บอกว่าขอทำหน้าที่เป็นหมอประชาชน รักษาคนทั่วไปจนตลอดชีวิต แล้วหมอฮัวโตเตือนกวนอูว่าในระหว่าง100 วันนี้ ท่านจะต้องพยายามสงบสติอารมณ์ ทำใจให้สบาย อย่าโกรธใคร ยาพิษจึงจะไม่กำเริบ พ้น1,000 วันไปแล้ว อาการของท่านจะเป็นปกติทุกประการ กวนอูก็รับคำแนะนำและขอบใจหมอฮัวโตนัก คะยั้นคะยอให้หมอฮัวโตรับเงิน รางวัลเป็นไมตรีต่อกันอีก หมอฮัวโตไม่รับ เมื่อตรวจ แต่งบาดแผลของกวนอูเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว หมอฮัวโตก็ลากวนอูเดินทางที่อื่นต่อไป มา ครั้นต่อมาเสด็จเจ้าโจโฉป่วยเป็นโรคเส้นประสาทอย่างแรง เห็นผีปีศาจมาหลอกหลอนอยู่เสมอ ไม่เป็นอันกินอันนอน ทราบว่าหมอฮัวโตมารักษาประชาชนอยู่ณเมืองกิมเสียจึงให้ทหารไปเชิญตัวมา หมอฮัวโตตรวจอาการของโจโฉอย่างละเอียดแล้วจึงว่า อาการของโจโฉ อาการของท่านเกิดจากเส้นประสาทในสมองพิการ ลำพังกินยาอย่างเดียว ไม่อาจรักษาให้หายได้ เพราะอาการ มากแล้วเหลืออยู่ทางเดียว คือจะต้องทำการผ่าตัดเท่านั้น โจโฉถามว่าท่านจะผ่าตัดได้อย่างไร หมอฮัวโตตอบว่าข้าพเจ้าจะให้ท่านรับประทานยา ที่ประกอบจากกัญชาเพื่อให้มึนเมาไม่รู้สึก แล้วจึงผ่าศีรษะของท่านขูดโรคร้ายให้สิ้นไป แล้วจึงเย็บแผล แต่งแผลและรักษาแผลให้เรียบร้อย อาการป่วยของท่านจะหายอย่างเด็ดขาด โจโฉโกรธตวาดว่ามึงรับสินบนใครให้มาฆ่ากู หมอฮัวโตได้ฟังดังนั้นก็แปลกใจ จึงว่าเมื่อกวนอูถูกเกาทัณฑ์อาบยาพิษที่แขน กำซาบถึงกระดูก ข้าพเจ้าทำการผ่าตัดกวนอูไม่ได้ขัดขืนหรือติดใจสงสัยอะไรเลย โรคของท่านเพียงเท่านี้ทำไมท่านจึงคิดว่าข้าพเจ้าจะฆ่าท่านเสียเล่า โจโฉได้ยิน ชื่อกวนอูเป็นผู้เป็นศัตรูร้ายก็ยิ่งโกรธใหญ่ ร้องตวาดอีกว่า อันเจ็บที่แขนนั้นมึงผ่าตัดก็ควร แต่เจ็บที่หัวมึงจะผ่าได้อย่างไร มึงคงรับสินบนไอ้กวนอูกับ พวกให้มาฆ่ากู เพื่อประโยชน์ทางการเมืองเป็นแน่ แล้วโจโฉสั่งให้บูซือจับตัวหมอฮัวโต๋ไปขังคุกมืดไว้ ให้เฆี่ยนตีทรมาน เอาความจริงให้ได้ว่ารับสินบนมาจากใคร กาเซี่ยงที่ปรึกษาจึงห้ามว่าท่านอย่าทำร้ายหมอฮัวโต๋เลย คนดีมีวิชาอย่างนี้ คงไม่รับสินบนใครเพื่อทำลายชีวิตวิชาชีพของตน ไม่รับสินบนใครเพื่อทำลายวิชาชีพของตน ความรู้ความชำนาญของหมอฮัวโต๋นั้นไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน เป็นที่เชื่อถือของประชาชนทั่วไปในทุกประเทศ เราควรทูลไว้ดีกว่า โจโฉไม่ฟังเสียง บอกว่ามันมีแผนการจะฆ่าข้าพเจ้าเป็นแน่ ท่านอย่าขัดขวางข้าพเจ้าเลย ไอ้หมอนี่ก็เหมือนไอ้หมอเกียรติเป๋งที่คบคิดกับไอ้ตังสิน จะวางยาพิษข้าพเจ้าเมื่อคราวที่แล้วนั่นเอง ฝ่ายหมอฮัวโตแม้ว่าจะถูกเฆี่ยนตีข้าถูกทรมานต่างๆนานา คงยืนคำตามซื่อตามตรงว่า ไม่ได้รับสินบาทคาดสินบนใครมา และโรคของโจโฉถ้าไม่ผ่าตัดก็ไม่มีทางหาย เมื่อยังไม่ได้รับคำสารภาพตามที่โจโฉต้องการ หมอฮัวโตก็ถูกขังอยู่ในคุกมืดต่อไป หงออ้ายผู้เป็นภักดีสงสารหมอคอยดูแลส่งเหล้าขาว ส่งเหล้าส่งข้าวหมูเห็ดเป็ดไก่ให้กินทุกอย่างให้กินทุกเวลาไม่ขาดได้ หมอฮัวโตสำนึกในบุญคุณ วันหนึ่งจึงเขียนจดหมายแล้วพูดกับหงออ้ายว่า ข้าพเจ้าคงจะตายในไม่ช้านี้ ไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนคุณท่านได้ นอกจากวิชาแพทย์ที่ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าและแต่งตำรับตำราไว้ ท่านจงเอาจดหมายนี้ไปให้ข้าพเจ้า ท่านเอาจดหมายนี้ไปให้ภรรยาของข้าพเจ้า ขอรับตำรับตำรานั้นมา ข้าพเจ้าจะถ่ายทอดความรู้ให้ท่านสืบไป หงออ้ายดีใจ คิดว่าถ้าได้เป็นหมอจะเลิกอาชีพพัสดี เที่ยวรักษาประชาชนในที่ต่างๆ อย่างเดียวกับหมอฮัวโต จึงรีบถือจดหมายไปรับตำรับตำรามาจากบ้านของหมอ หมอฮัวโตตรวจแก้ไขปรับปรุงตำรับตำราเหล่านั้นเอาไว้ จึงมอบให้หงออ้ายเก็บไว้ หงออ้ายรีบเอามาซ่อนไว้ที่บ้าน นับแต่นั้นหงออ้ายเข้าไปศึกษาวิชาแพทย์กับหมอฮัวโต๋ในคุกทุกวัน จนกระทั่งหมอฮัวโต๋ถึงแก่กรรม หงออ้ายซื้อโลงมาใส่ศพเคารพอาจารย์ แล้วเอาไปฝังไว้ จึงลาออกจากตำแหน่งพัสดีกลับมาบ้าน คิดจะศึกษาหาความรู้จากตำราของอาจารย์ให้แตกฉานยิ่งขึ้น ฝ่ายภรรยาของหงออ้ายเห็นสามีเอาตำรับตำรามาซ่อนไว้ในบ้าน จึงแอบตรวจดู รู้ว่าเป็นตำราแพทย์ของหมอฮัวโต จึงเอาไปเผาไฟเสีย หงออ้ายกลับมาเห็นไฟลุกโชติโชติช่วง รีบเข้าไปดู เห็นภรรยากำลังเผาไฟอยู่ก็ตกใจ วิ่งเข้าไปแย่งเอาคืนไปได้เพียงสองสามหน้า นอกนั้นไหม้เสียหายหมด หงออ้ายทั้งโกรธทั้งเสียดาย ด่าว่าภรรยาเสียหายหาย ภรรยาตอบว่าถ้าท่านกลายเป็นหมอวิเศษอย่างหมอฮัวโต วันหนึ่งคงได้ไปตายในคุก อย่างเดียวกับอาจารย์อีก ข้าพเจ้าไม่ยินดีด้วย หงออ้ายได้ฟังภรรยาว่าดังนั้น ว่าหงออ้ายได้ฟังภรรยาว่ากล่าวดังนั้นไม่รู้จะตอบอย่างไร ได้แต่ทอดใจใหญ่ แล้วพลิกดูตำราที่เหลืออยู่ เห็นเป็นตำราตอนหมูเป็ดไก่เท่านั้น ก็รำพันออกมาว่าโลกสูญเสียตำราแพทย์อย่างเยี่ยมยอดไปเสียแล้ว ฝ่ายโจโฉไม่ยอมให้ฮัวโตผ่าตัดศีรษะ ไม่ช้าก็ถึงแก่ความตายด้วยความทุกข์แสนสาหัส จะกล่าวถึงกวนลอ หมอดูเอก เป็นชาวเมืองเปงหงวน มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากงหมิง รูปร่างหน้าตาน่าเกลียดน่าชัง ชอบเสพสุราเป็นอาจิณ ขณะเมาสุรามักอาละวาดก่อเรื่อง บิดาเป็นประมุขของชนเผ่าต่างๆในเมืองลังยา กวนลอชอบดูดาวมาตั้งแต่เล็ก บิดามารดาห้ามปรามก็มิเชื่อฟัง บอกว่าเป็ดไก่และห่านยังรู้ฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงไป ไฉนมนุษย์จึงจะไม่ศึกษาให้รู้จักธรรมชาติให้กว้างขวาง ลึกซึ้งยิ่งกว่าสัตว์เล่า เวลาเล่นหัวกับเพื่อน กวนลอมักเขียนภาพพระอาทิตย์ พระจันทร์และดวงดาวบนท้องฟ้า เป็นความสนุกสนานเพลิดเพลิน พออายุมากขึ้น จึงศึกษาตำรา ดาราศาสตร์ของจิวก๋งจนแตกฉาน แล้วค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมทางโหราศาสตร์ ไสยศาสตร์ วิปัสสนา อุตุนิยมวิทยา มนุษยลักษณวิทยา และอื่นๆ ต่อไป เกียรติศัพท์เลื่องลือไปถึง ไปถึง ไปถึง เกียรติศัพท์เลื่องลือไปถึง ตันสูจุ้น เจ้าเมือง จึงให้เรียกตัวไปหาที่จวน แล้วให้แสดงวิชาความรู้ต่อหน้าแขกจำนวนนับพัน ซึ่งล้วนเป็นผู้อาวุโส มีความรู้ มากทั้งสิ้น กวนลอพูดกับเจ้าเมืองว่า ข้าพเจ้ายังเด็ก คนมากๆอย่างนี้ ข้าพเจ้าประหม่า ขอท่านได้โปรดหาเหล้าให้ข้าพเจ้าดื่มสักสามแก้วเถิด เจ้าเมืองก็ให้เหล้าแก่กวนลอ ดื่มตามประสงค์ พอตึงๆหน้า กวนลอยืนขึ้นมองดูแขก เหรื่อทั้งหลาย ด้วยสายตาเหยียดหยาม แล้วถามว่า ใครต้องการจะโต้วาทีกับข้าพเจ้า เชิญเรียงหน้าเข้ามา ตันสูจุ้นเจ้าเมืองยืนขึ้น ขอโต้เอง ขอโต้เอง แล้วคนทั้งสองต่างโต้กันในปัญหาดาราศาสตร์ กวนลออภิปรายคล่องแคล่ว ราวน้ำพัดเชี่ยว โต้จนตันสูจุ้นตันปัญญา ไม่สามารถ จะเอาแง่ไหน ชิงชัยกวนลอได้ ที่ประชุมได้รับความรู้ความเข้าใจจากคำอภิปรายของกวนลออย่างแจ่มแจ้ง พากันสรรเสริญกวนลอเป็นยอดคน นับแต่นั้นชื่อเสียง เกียรติคุณของกวนลอแพร่สะพัดไปทั่วทิศ ยังมีชายหนึ่งคนหนึ่ง ชื่อโกเอง เป็นคหบดี มีคนนับหน้าถือตามาก อยู่ดีๆขาก็พิการพร้อมกับน้องชายอีกสองคน เดินไม่ได้ จึงให้กวนลอมาตรวจ กวนลอเข้าฌานดูแล้วบอกว่า มีปีศาจหญิงตนหนึ่งสิงอยู่ใน ฮวงซุยของสกุลท่าน เมื่อ 2-3 ปีมาแล้ว เกิดแห้งแล้ง ข้าวของแพง ปีศาจตนนั้นจึงลงไปสิงอยู่ในบ่อน้ำ ท่านได้ทุ่มก้อนหิน ลงไปถูกศีรษะ ปีศาจแตกยับ ปีศาจจึงไปฟ้องเงี่ยมล่ออ๋อง ขาของ ท่าน กับน้องที่พิการเกิดจากปีศาจนั้นให้โทษ ไม่มีทางที่จะรักษาให้หายได้ ไม่ว่าจะให้ อานาถอำนาจไม่ว่าจะใช้อำนาจ ศาสตราคมใดๆก็ตามโกเองกับน้องก็ร้องไห้ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป อีกครั้งหนึ่งอองกีเจ้าเมืองอันเป๋งให้คนมาเชิญกวนลอไปรักษาภรรยาของตุลาการเมืองซินตู ซึ่งเป็นโรค ปวดศีรษะอยู่เป็นนิจ กับบุตรชายซึ่งปวดหัวใจมิได้ขาด กวนลอเข้าฌานแล้วบอกว่ามีศพฝังอยู่สองศพ ที่มุมตะวันตกของห้องรับแขก ศพหนึ่งถือหอกอีกศพหนึ่งถือเกาทัณฑ์ ถ้าขุดศพนั้นขึ้นเสียอาการป่วยจะหายไป อองกี จึงให้ขุดลงไปตาม ที่ซึ่งกวนลอบอก ลึกประมาณ4 ศอก พบศพทั้งสอง เมื่อเอาไปฝังไว้ที่อื่นแล้วอาการป่วยของทั้งสองคนก็หายไป อีกครั้งหนึ่งโคของหญิงแก่เพื่อนบ้านใกล้เคียงหายไป กวนลอ เข้าฌานดูและบอกว่า ผู้ร้าย7 คนลักไปฆ่ากำลังชำแหละเนื้ออยู่ริมธาร ผู้หญิงจึงไปดู พบผู้ร้ายทั้ง7 คน จึงไปบอกเล่าปิ่น เจ้าเมืองให้มาจับตัวผู้ร้ายทั้ง7ยอมรับสารภาพเป็นสัตว์ เล่าปิ่นถามหญิงแก่ว่าเหตุใดจึงรู้ว่าผู้ร้ายเหล่านี้ลักโคไป ผู้หญิงนั้นบอกว่า กวนลอเข้าฌานดูให้
เล่าปิ่นพิศวง ให้เสด็จกยาลยี่เลย เรือใจเป็นตำแหน่ง จับขนไก่ฟ้าหนึ่งใจหนึ่ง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 
แล้วให้กวนลอเข้าฌานดูว่า ของในหีบมีอะไรบ้าง กวนลอก็ทายถูกทุกประการ ก็จบไปแล้วนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผม ก็ หัวข้อนี้คือหัวข้อของหมอฮัวโตและหมอดูกวนลอนะครับผม ก็ผมคิดว่าผมจะอ่านสามก๊กเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะมันยาวมากผมแบบน้ำเสียงผมก็พูดแบบลิ้นเปลี้ยบ้างพูดไม่ชัดบ้างก็ ขอประทานอภัยด้วยครับผมขอบคุณครับที่เข้ามาดูนะครับ